บุญบาปนี่เป็นคู่คือเงา มันก็นำเราไปอยู่ซุวันบ่มีเว้น ยามเราพามันเล่นพามันฟ้อนแอ่น ยามเราแอะแอ่นฟ้อน เงานั้นก็เฮ็ดนำ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ มาพบมาพ้อกับดอลล่าร์มื้อนี้ในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนาะพี่น้องเนาะครับมื้อนี้ก็สิตามตัวเลขมาฝากพี่ฝากน้องฝากท่านผู้ชมคือเก่านะครับผมสำหรับผู้ใดที่เข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ในเด้อพี่น้องเด้อนะครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะพี่น้องเนาะครับกดไลค์กดแชร์แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อที่สิบ่ได้พลาดชมคลิปใหม่ๆของดอลลาร์ก่อนหมู่นะครับครับตัวเลขที่สิเอามาฝากพี่ฝากน้องฝากท่านผู้ชมในมื้อนี้นะครับเป็นของปู่สี่สิบนะครับที่คนถามหาถามถึงหลายมื้อนี้นะครับเป็นมื้อเลขออกปู่เพิ่นสิบอกอีหยังนะครับเว้าจังใดนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามรับชมรับฟังไปนำกันนะครับผม
ซับหน้าซับหลังก็ได้
ค่ะ
นี่ล่ะเพิ่นวงกลมมันซื่อดอกเพิ่นก็วางลงนี่แม่นบ่ล่ะวางลงนี่เฮาเหลียวเบิ่งเพิ่นแม่นหนึ่งหาอยู่ในวงกลม
โอ้ ค่ะ
เพิ่นวางลงแล้วเพิ่นก็ย่างหนี
อืม
มานี่แห่ผ้าป่ามาอันแห่ต้นเงินมาเพิ่นยังมาลงเก้าหนึ่งห้าอีกอยู่
โอ้
มันซุ่มฝันว่าปู่สี่ศูนย์ไปอันไปวงกลมให้ยังเก้าหนึ่งห้าอีกอยู่
มันหลาย เลข
อืม
อัน
อัน
เน้นตรงๆไม่ต้องกลับ
เลขอยู่นี่บ่แต่กระเจ้าจานไหนตะก็ที่
สามหกเม็ดเดียว
จานในตะกี้เขาซื้อทั้งล่างทั้งบนเด้อันนี้ล่างเป็นล่างเลยบ่ให้ซื้อบนน่ะนะ
โอ้ค่ะ
เออก็บ่ได้กลับปานซุ่มมันกันหลายตัวไปคนก็บ่อยากซื้อซะที่บ้านอันนี้ไปเจ้ามือเดียวเขาก็ย่านแล้วซื้อตัวเดียวสามหกตัวเดียวเนาะ
อืม
ผู้พ่วงตัวหลายๆตัวมันก็ใครพ่ออยู่ว่า
ตัวเดียวหาข้อมันทับผมติ
อืม
ว้าตัวเดียวหกร้อยตัวเจ็ดร้อยตัวเขาลายยังอยู่ตัวมือ
เอาแต่ชุดก่อนนี่พอดีเนาะปูเนาะบ่อ่านเลยปิดชุดก่อนนี่บ่อ่านเลยสามแปด
แล้วสุกรมันก็ยังเบรกกันไว้ซื้อเนาะ
โอ้ยบ่แล้ว
แม่นค่ะ
มีแต่ว่าล่อ
บ่
เพราะว่าเทิงสุดก่อนนี่มันเป็นเลข
บ่อ่านเลยชุดก่อน
เลขเก่า
โตเก่าเนาะ
เอา
เลขตัวเก่า
ค่ะ
กลับไปซื้อ
เพราะว่าตอนแม่หมูยังถามปู่เลยว่า เอ้าปู่เจ้าค่ะ มันคือได้สามแปดตัวเก่าปู่ว่าได้มาจังซี่ ปู่ยังว่าซี่เน้นให้คักๆบ่ได้อีหลี <laughs> เพราะ
แต่ปานนั้นยังบ่ได้อยู่ติ อืม
โอ้ยออกออกตัวเก่าอีหลีว่าติ
ว่าแม่หมูวานเป็นเลขตัวเก่า แม่นจ้ะ
มีแค่สอง
แม่น
มีแค่คู่เดียว
แม่นค่ะ
อันนี้ตัวกลับ็มันซื้อ
ปู่ก วงกลมให้คักๆเนาะ
มาเจ็ด
มันมีเม็ดเดียวเนี่ย
มาเจ็ดคนซื้อผู้เดียวเนาะปูเนาะ
เน้นล่าง
บ่
ไม่ต้องกลับ
คือบ่หารกัน
นี่ เน้นแต่คุณแม่นี่นะ
ถือทุกงวดก็ว่า
ซื้อแต่ผู้ขาผู้เดียว
บ่
นี่ล่ะ
โอ้ผู้เสียผู้ไหล
โมเมนโมเมนบ่เสียมันบ่คือ
<laughs> เอามีดวงคุณแม่
บัดนี้สรุปมันสิละนี่ล่ะ
ค่ะ
สี่
ล่างนี่แหละก็สิว่าค่ะ
อันนี้ก็สรุปเพื่อกัน
ล่างตัวเดียวบ่ต้องกลับพุ่นปูว่า
ก็สิว่ากันได้ล่ะ
นี่ก็มีแต่จังซี่มันสิก็เจ้ามีแต่เบรกไว้ซื่อแต่ซ้ำนี่ก็อั้นน่ะเด้นี่นี่ซ้ำนี่
ค่ะ อั้นแล้วเนาะค่ะ
ซื้อบ่ได้จักตัวเด้นี่
แม่นค่ะ
ทั้งแปดทั้งแปดตัวทั้งตัวกลับพร้อมซื้อเขาเจ้าบ่ขายแล้ว
ตัวกลับพร้อม อืม
อยู่อึดอยู่ทั้งอื่นอาจสิขายขายก็คืนคือเอานี่
กินกับบ่ได้เพราะเนี่ยเอ้ยเพราะเขามีตัวอัดห้าร้อยตัวอยู่แล้ว
อยู่บ้านบ่ขืนแต่ว่าเขาเจ้าขายแค่
อืม
เต็มเขาเจ้าก็เซา
เพราะว่าวงกลมตัวไหนออกตัวนั้นนี่วงกลมมัน
แต่ว่ากัน
ตั้งแต่พุ่นแหล้วตั้งแต่
เออ
ซื้อแต่อั่น
เลขเข้ากันพอดีปู่
ซื้อแต่ปู่ให้ที่แรกพุ่นสี่ตัวพุ่นเด้อจั่งได้แต่เพิ่นให้สี่ตัวที่แรกพุ่น
แม่นอยู่เดะคันบ่ซื้อหมดเขาบ่ให้
เออ
ก็ก็สิซื้อไว้
เขาเจ้าคุ้มอยู่ว่ากลับบ่หกสามบ่
ซื้อที่แรกไปซื้อได้อยู่
ช่วงนั้นเดะ
ซั่นดอก
บาทนี้ไปอีกเที่ยวสองบาท
แต่เดี๋ยวนี้เท่าใดโตก็บ่ให้บัดนี้
เดี๋ยวนี้มันบ่ซื้อหมดก็บ่ได้เอง
ที่แรกปู่ว่าอยู่ในนี่ล่ะเพิ่นว่าตัว
เออเจ้ามือเจ้ามือดันแล้ว
ข้อยไปส่องดาวแต่วันที่ใดอะแต่เลขออกใหม่ใหม่น่ะบ่ให้
สิเน้นก็เลยซื้อไว้เลย ก็เลยได้ก็ซั้นบ่ได้ซ้ำ
คนมาสังเกตดีๆ
โอ้ก็ซื้อน้ำปลาเนียงแต่ว่าคนปล่อยมือที่แรกก็ซื้อน้ำปลาเนียงไว้
สังเกต ในสันติว่าวงกลมตัวไหนออกตัวนั้นบ่ในยี่สิบสามงวดออกทั้งยี่สิบสามงวด
ค่ะ แม่นค่ะ
นี่งวดที่ยี่สิบสี่มันสิมันสิออกนอกหรือสิออกใน <laughs> แต่ว่าซื้อบ่ได้แล้วอย่างนี้
อาจารย์อาจารย์นั่นที่อยู่วัดพระแก้วอาจารย์ก็เคยบอกกันนี่
แต่ว่าคันออกบนนี่บ่ได้จักบาทเลยค่ะ เพราะว่า
นั่นเป็นลาง
ไปหาปู่เตี้ย
ค่ะ
เป็นลาง
ซื้อกันไว้
เพิ่นบอกให้แม่นบ่ได้
ที่ที่มันออกบนแล้วมันได้
วันนี้เพิ่นท้า
มันได้ มันได้จังซี่ตัว
ท้ายเลยว่า
เจ็ดหนึ่งกับแปดสามสองคู่ไม่ต้องกลับ
มีหก เราก็อยู่ท้ายพร้อม
อืมค่ะ
ได้มาเรียกได้มาวงกลมเจ็ดหนึ่ง
สุดท้าย เลยตัวสุดท้ายหก
อ๋อค่ะ
มันงามประหัดมักเลขเจ็ด
มีหก
จับแต่
เลข
กับเลขเก้า
บน
เด่นหกผู้เพิ่น
มันมา
ค่ะ
ต้องเอาทุกงวดนะ
อย่าว่าอยู่ท้ายบอกท้ายพร้อม
ค่ะ
มันมันมีแต่นั่นแปดแปดสามบ่คือ
ไปหาใส่เอา
อะไรด้วยอ่ะยาก
บ่มีในเจ็ดในเก้ามันมาประหัด
แต่ว่าหลา
อะไรด้วย
มักเจ็ดกับเก้า
เออ
อืม
ค่ะอืม
นั่นล่ะงวดเจ็ดห้าเจ็ดเก้ามันมาคือกัน
ค่ะ
ค่ะ
ถ้ามันเป็นสองคู่วงกลมสองคู่นั้นมันจะออกทั้งบนทั้งล่าง
ค่ะ
อืม
ออกดูความคือจะงวดหกหนึ่งหกหนึ่งกับเจ็ดหนึ่งนั่นหกหนึ่งกับหนึ่งเจ็ดมันมา
ครับ แม่นครับผม
ไปวงกลมเจ็ดโอ้หกหนึ่งออกบนแต่ว่าหนึ่งเจ็ดออกล่างใช่ไหม
อืม ค่ะ
ถ้ามันมีสองคู่มันจะออกบนล่างอันนี้มันมาคู่เดียวล่างอย่างเดียวไม่ต้องกลับ
ค่ะ
อืม
โอ้ย มั่นใจแรงเนาะค่ะปู่
เน้นได้ว่า บ่แม่นมั่นใจเฮาเฮ็ดตามสถิติมัน
ค่ะ
เอาเพิ่นก็เฮ็ด
ซื่อ
บ่ปู่เพิ่นมั่นใจให้
ตามนั่นล่ะ
จัก
เราแล้ว เราก็ต้อง
จักสิมั่นใจบ่มั่นใจ
ต้องเน้นตัว
จั่งเราก็จั่งเน้นอืม
เพราะว่ายี่สิบสามงวดมันยังไม่หลุดแม้แต่งวดเดียวนะ
ค่ะ ฝันดีบ่ค่ะปู่
มันจะออกอย่าอย่าถามเรื่องฝันบ่ฝันจักเที่ย
เอาไป ให้
บ่ฝันเลยแม่นบ่เดี๋ยวนี้
มันเรียกกัน
ยังบ่ฝันยังถือคัก
โอ้
คนยังถือหลาย
ค่ะ
ผู้อื่นนี่ไปนอนฝันบ่
สาธุอืม
คันฝันมันสิแปลไปหลายตัวมันสิให้
สาธุเด้อ
เออบ่ได้
หมู่เจ้าหลายตัวซ้ำคันเพิ่นมีความ
จ้ะ
บ่ฝัน
ฝันออกมา อันนี้เพิ่นบ่ฝันคือเพิ่นตั้งอยู่แตะเลขเดียวตัวเดียว
จั่งได้พอ
เลขซุมนี้มันบ่ฝันดอกแต่ว่าผู้อื่นอาจจะไปฝันเบิ่งแต่เขาเจ้าเอาไปเอาไปซื้อมันบ่นี่เขาเจ้ายังว่าฝันว่าได้เหยียบอิหยังของโสโครกแหม
จ้ะ ค่ะ
สามหก
เขาเจ้าซื้อทั้งสี่ตัวเด้มันเน้นตัวนี้ซื่อเขาเจ้าซื้อตัวกลับมาพร้อมเขาเจ้าฝันดีดี
อืม
มีแต่แนวใดเพิ่นสิได้ได้เสียหรือได้อีหลีบ่นี่ หรือได้เสียบ่นี่ ความฝัน
สิได้เงินหรือสิได้หยังแหม
เบิ่งเบิ่งเบิ่งแต่ผัวกับเมียนอนนำกันยังฝันไปคนละทางเลยเห็นบ่
แม่นอยู่ปู่
บ่แม่นธรรมดามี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 สองคนเนาะนอนอยู่นี่เนาะ มังกรมือมือบุญเนาะสองคนฝันคือกันเป๊ะ
อืม
ฝันฝันว่ารถถอยหลังมาต่ำกำแพงวัด ฝันพร้อมกันเสด็จขึ้นพร้อมกัน
โอ้ บ่บันเทิงบ่เนาะงวดนี้เนาะ
ฝันฝันฝันมือก็จะทอดกฐินนะก็จะมานอนขายของ
บันเทิงละสี่โมงแลงมื้ออื่น
อืม
โอ้คือฝันดีฝันเรื่องเดียวกันมีแต่เดียวเกิดขึ้นในโลกมันว่าผัวกับเมียฝันคือกันฝันพร้อมกันเสด็จขึ้นมาพร้อมกันแก้ความฝันพร้อมกัน
ค่ะแม่นค่ะ แม่นค่ะ อืม
โอ้ยเลือดเลื่อนเลือดไทยวัดไทยบ้านก็เจ้าสิ
ไอ้อยู่ บ่ได้ฟันตีกันทั้งสอง
ถือเลขบ่ว่าซั่น ก็เจ้าบันทึกไปแน่นอน ถ้ากับพิจารณาเบิ่งนั่นล่ะสรุปให้แล้วสองเม็ดก็ว่า
ค่ะ สรุปให้แล้วสองเม็ดติปู
วงกลมให้แล้ว
แม่นบนล่างพุ่น
ซุมื้อนี้บ่ซื้อก็ได้นี่เอาแต่ในนี่ เม็ดเดียวไม่ต้องกลับ
ค่ะ
ซื้อได้
ซื้อไว้
จะบน
เม็ดเดียว
หมดแล้วล่ะปู่ซื้อไว้
จะล่างบ่ทราบ
มัน
อยู่
แต่ว่า
ได้เม็ดเดียวมัน
แต่ว่าบ่ได้ซื้อหลาย
ตะวันออกตะล่างอย่างเดียว
ซื้อได้เม็ดเดียวมันดีหมองนี้ มันดีแล้ว
ซื้อไว้หมด
ถ้า
มันได้
ทุกตัวแหละแต่ว่าบ่ได้ซื้อหลาย
ถ้าเป็นบนถ้าเป็นบนด้วยมันจะมีสองคู่
ค่ะ
นั่นน่ะงวดงวดเจ็ดห้า กับเจ็ดเก้าเฮาเปิดปล่อยเจ็ดห้าอันมา
ครับ
เลขล่างออกเจ็ดเก้าเขาห้ามขายพร้อม เลยมาวงกลมเจ็ดห้ามันออกเจ็ดห้าบนเจ็ดเก้าล่าง เจ็ดหนึ่งกับแปดสามเฮามาวงกลมเจ็ดหนึ่งมันออกบนไม่ว่า
ครับ
มันนี่แปดสามล่าง มันนี่งวดสามแปดที่ว่านั่นมันได้แต่สามแปดเม็ดเดียวงวดนี้มันก็ได้แต่สามหกเม็ดเดียวทีละ
สามแปดตัวเดียวปู่ก็ บอกคักอยู่ปู่
งวดที่ยี่สิบสี่ จักมันใจบ่มั่นใจเด้แต่ว่าถูกทุกงวด เนี่ย ถือทุกงวดบ่บ่ต้องว่าถูก
สาธุค่ะไปถือทุกงวดเลยเด้อค่ะเด้อ
มาในอันกองสลากเขาก็สิล็อกใส่สมัย
<laughs> ค่ะ
อยากออกหลายออกซะติ
เขาจะว่าเฮาทุกข์เฮายากกันนะ
ค่ะ
สาธุ
อืมจากน้ำท่วมจากอีหยัง
แม่นค่ะ
อุทกภัยวาตภัยอยู่หั่น
ปูล่ะสิมาได้มาซอยเนาะค่ะเนาะ
โรคาภัยอยู่หั่นโอ้ย ทุกขโลกเขาว่า ว่ามีโรคภัย
คือบัดนี้ปู่สิอยู่จั่งใดน้อ
เป็นทุกข์
จ้ะ
ครับก็คือจั่งปู่เพิ่นเว้าในคลิปเนาะพี่น้องเนาะนะครับหลังจากที่ฟังปู่จบแล้วนะครับเพิ่นก็ยังย้ำตัวเก่านะครับพี่น้องบ่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับผมอันนี้คือตัวเลขของปู่สี่สิบแต่เพิ่นก็เน้นให้สองชุดสองคู่คือเก่าก็บนหนึ่งห้านะครับล่างสามหกเนาะพี่น้องเอาไปพิจารณาเป็นแนวทางเบิ่งนะครับลองเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเบิ่งนะครับจะซื้อกันได้บ่เท่านั้นล่ะนะครับผมตอนนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คงสิมีเท่านี้แหล้วเนาะพี่น้องขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมนะครับโชคดีรวยๆเฮงๆกันคู่ผู้ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนนะครับแล้วพบแล้วพ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ